อน
จะลากต้อนไผละเจ้
ต้อนเจ้าของ
แม่นบ่ ได้อยู่บ่ละเจ้
ปลาหยัง
ได้ปลาหยัง
ปลาอะไรเนี่ย ปลากระเดิด
ปลาเกิบบ่ตี
ปลากระเดิด
บ่
ปลากระเดิดปลากระเดิดอืม
โอ้ได้หลายอยู่ตัวน่ะ ได้เยอะอยู่ นี่นะคะ วิธีเอาปลาใส่กระสอบนะคะ
เนี่ยเขาเนาะ
ตีปลากระสอบออกนะคะ ตีค่ะแม่
ว่ากระสอบกระซ้ำมาเหลียว
โอเคนะคะ
ดู
ไหนคะ
นี่ค่ะ ปลากระเดิด
ปลากระเดิดนะคะ
ปลากระเดิด
กระปูก็มีนะคะ
ปลาปูตายแล้วดมเบิง แหนงมากเลย หอยสองหน่วย อืม
อันมันเหม็นคนหรือว่าเหม็นปลาเน่าคะ
เหม็น เหม็นปลา เหม็นกระปู ปล่อยไปกระปู